อ่าสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ อ่าจุดตัดรถไฟทางด้านเหนือนะครับของเพชรบุรีนะตอนนี้เครื่องกั้นก็ลงมาที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะมี ขบวนรถวิ่งผ่านนะ น่าจะเป็นขบวนที่ สี่สิบ นะครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ อ่าอันนี้ก็เป็นรถจักร สำรองนะครับที่จอดอยู่ที่ เพชรบุรีนะครับ อัลสตอม สี่สองศูนย์แปด อ่าได้ยินเสียงวีดมาแล้วนะครับ สี่สิบนะ แดวูของเรานะ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับมาชมรถไฟกันนะ ที่เพชรบุรีนะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายแบบเป็นจริงเป็นจังสักครั้งเลยนะ ต่อไปก็ ราชบุรีนะครับ เป็นสถานีต่อไปนะครับ มาครับตอนนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟเพชรบุรีแล้วนะครับ นี่ผู้โดยสารก็รอขึ้นขบวนรถกันเยอะแยะเลยนะครับ ธรรมดาที่สองหกสองนะ อ่ากำลังเคลื่อนขบวนจะเข้าจอดนะครับ เฮ้ยผมเพิ่งจะ สังเกตดูนะ เพชรบุรีนี่ชานชาลานี่เล็กกว่า ที่ราชบุรีเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอ้โหสงสัยจะเต็มขบวนนะผู้โดยสารเยอะมากเลยนะ
ผู้โดยสาร
อ่าแล้ววันนี้เป็น
ที่นี่สถานีเพชรบุรีที่นี่สถานีเพชรบุร
วันธรรมดานะครับก็
ี
มีแค่สามคันนะ
ตามประสงค์ที่สุดลงที่สถานีเพชรบุร
โอ้แล้วดูผู้โดยสารขึ้นเลยครับ
ี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ติดตัวมา
โอ้จะมีที่นั่งกันหรือเปล่านะ
นำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับ
ดูครับเต็มเลย
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา ขบวนที่สองหกสอง
อ่าเข้าจอด
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสะดวกบริพัตร
สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านะครับก็ล่าช้าสี่นาทีนะครับ
ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
โอ้โหจะพอนั่งหรือเปล่านะ อ่าต้องมียืนกันบ้างแล้วผมว่านะ อ่าสำหรับขบวนรถธรรมดานะครับขบวนที่สองหกสอง ออกต้นทางส่วนส่วนปฏิพัฒน์นะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า เพชรบุรี สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ สถานีกรุงเทพนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนะครับ สงสัยลิฟต์จะยังใช้งานไม่ได้นะเพชรบุรีนะ วันธรรมดาก็จะใช้ดีเซลรางนะครับทำขบวนนะครับ ส่วนวันหยุดก็จะใช้หัวรถจักรนะครับใช้บชสนะ แล้วก็ตู้ควีนแลนด์นะครับให้บริการนะครับ ก็มีรถมานะครับ รอยัลบอสซัมนะครับ ห้าสองศูนย์หกนะครับ อี เอส วาย นะทำขบวนมานะครับ มาเจอกับ สองห้าหนึ่งพอดีเลยนะครับที่ประจวบอ่าที่เพชรบุรีนะครับขออภัยนะครับ ขบวนธรรมดานะครับสองห้าหนึ่ง ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะ ผู้โดยสารก็รอเยอะเลยนะครับ เอาสตอมนะครับสี่หนึ่งศูนย์แปด อ่าขึ้นลงเยอะเลยนะครับ อ้าวเข้าก่อนเวลาเลยนะสองนาทีนะ อ่าลิฟต์ก็ใช้งานได้ปกตินะ เอหรือว่าตอนแรกที่ผมเห็นนี่คือผู้โดยสารที่เกียจรอหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะออกนะครับ อ่ามุ่งหน้าประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ออกต้นทางมา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะธนบุรีนะครับ เพชรบุรีก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้า ปลายทางประจวบคีรีขันธ์ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ โอ้ นักเรียนเยอะเลยนะครับ อ๋อสตอมนะครับ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดแปด นะ ก็มาเข้าจอด เพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวสักพักจะมีขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ เข้ามาจอดในรางที่สามตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ทำเวลาดีด้วยนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะตอนนี้ ไปเช็คเวลาดูรู้สึกจะเข้าก่อนเวลา น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเลยนะ เจ็ดเจ็ดแปดน่าจะเปลี่ยนเวรนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับกำลังจะเข้าจอดเพชรบุรี โอ้เยอะแยะไปหมด <laughs> โอ้คนเยอะเลยนะครับแน่นเลยนะ อืม โอ้โห ผู้โดยสารเยอะจริงๆนะครับ <laughs> อ่าเพชรบุรีนี่ก็ ขนมหม้อแกงนะครับขึ้นชื่อนะ <laughs> ขนาดพ่อค้าแม่ค้ายังเอ่ยปากเลยนะคนจะเยอะไปไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ผมเคยสัมภาษณ์มานะบางทีมีผู้โดยสารเยอะๆนะครับ อ่าผมเคยถาม พ่อค้าแม่ค้านะว่า เป็นไงบ้างคนเยอะขายดีไหม ส่วนใหญ่จะได้คำตอบว่าไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเหมือนกันนะ เออ โอ้โหเยอะเลยนะครับผู้โดยสารนะ สิบเจ็ดสี่สี่นะครับเข้าก่อนเวลาหกนาทีนะแล้วก็ เดี๋ยวมีเวลาจอดอีกห้านาทีนะครับ ออกสิบเจ็ดห้าสิบห้านะครับอ่าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกตั้งสิบนาทีเลยนะ ผู้โดยสารก็ ยังขึ้นลงกันไม่หมดเลยนะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ อาจะได้เวลานะครับ หนึ่งนาทีนะ แน่นเลยนะครับโอ้โหเต็มทุกที่นั่งจริงๆนะ อืม ดูในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ <laughs> โอ้หน้าประตูก็มีนะครับ อ่าขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบห้านาฬิกาสิบ อ่าแล้วก็เพชรบุรี สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนะแล้วก็ ไปทางสุไหงโกลกวันพรุ่งนี้นะครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ทัวร์สั่งออกมาแล้วมันถม
ชมกันต่อนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนะ
จานเจ้า
อ่าขบวนรถนะครับกำลังจะเข้าจอดอีกหนึ่งขบวนนะ ด่วนพิเศษทักษิณที่สามเจ็ดและสี่ห้านะครับ เข้าก่อนเวลาอีกแล้วนะ อ้าว ที เอส วาย ห้าสองสองสองนะครับ อ่ากรุงเทพอภิวัตรสุไหงโกลกปะดังเบซานะครับ
ดูไหนฟิก
อ่าจอดก่อนสองนาทีนะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นะครับเดี๋ยวออก สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนะ ก็ใช้เวลาจอด แปดนาทีเลยนะครับ อ่าสำหรับ ขบวน รถด่วนพิเศษ ทักษิณที่สามเจ็ดและสี่ห้านะครับก็ออกต้นทาง สิบหกนาฬิกาสิบนาทีจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะ อ่าแล้วก็ถึงที่เพชรบุรีนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ด สุไหงโกลกก็ สิบนาฬิกาสามสิบห้า ส่วนขบวนที่สี่ห้านะครับไปแยกขบวนที่ชุมทางหาดใหญ่ หกนาฬิกาสามสิบห้านะแล้วก็ ไปทางประดังเบซานะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้า อ่า ได้เวลาขบวนรถเคลื่อนตัวออกนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ โอ้โหอะไรจะ เร็วปานนี้นะ ถ้าตามกำหนดเวลานะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนะครับ ถึงจะเข้าจอดนะ โอ้โหจอดยาวเลยนะแบบนี้ ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ค่อยๆเข้ามานะครับ โอ้เวลาเหลือเฟือเลยนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสี่ทำขบวนนะครับ อ่าจอดยาวกันไปเลยนะ โอ้ลงไปข้างล่างสามคันเลยนะ ขบวนรถค่อนข้างยาวนะครับ อ่าสิบเก้านาฬิกาสามสิบแล้วนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษพัก
ออกสามสิบเอ็ดนะ
ขบวนที่สามออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้ว ถึงผู้โดยสารที่สถานี หัวหินสถานีประจวบคีรีขันธ์ สถานีชุมพรและสถานีต่อไปตามลำดับขอบคุณครับ
ห้าสองหนึ่งสี่นะครับทำขบวนนะ อ่าหัวหินนะครับ อ่าชอคอพยักหน้าให้ด้วยนะเมื่อสักครู่ จอดเป็นสิบนาทีเลยนะก็ ทักษิณรัฐที่สามหนึ่งนะครับก็ออกต้นทาง สิบหกนาฬิกาห้าสิบ จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ่าแล้วก็ เพชรบุรีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบวันพรุ่งนี้ชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะ วันนี้ถ่ายเพชรบุรีนะครับ แม่ค้าก็เยอะผู้โดยสารก็แยะเลยนะครับ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะ ช่วงนี้เดินทางกันเยอะจริงๆนะครับ อ่าตรงนี้อาจจะมืดไปสักหน่อยนะอ่าก็จะให้เพื่อนๆได้เห็น อ่ามุมมองที่ ไม่ค่อยซ้ำตาบ้างนะครับ หัวหินนะสถานีต่อไปนะครับ เอามาเร็วอีกแล้วนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่ อ่าตามกำหนด ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะ อ่าวันนี้ก็คงจะได้ คิว เอส วาย เหมือนเช่นเคยนะครับ เอ้รถทางไกลนี่ตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกจะเข้าเร็วทุกขบวนเลยนะ ตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นะครับ ก็เร็วอยู่หกนาทีเลยนะ โอ้โห สงสัยจะ จอดอีกเป็นสิบนาทีแน่ๆเลยนะ <laughs> โอ้โห แต่ละขบวนนะครับ เออ มาเร็วทันใจจริงๆนะ อ่า คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสองนะครับ โอ้ย ผู้โดยสารรอเต็มเลย โอ้โห บนรถก็เยอะนะ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับ อือหือ เฮ้ ช่วงนี้เขาเดินทางไปไหนกันนะ โอ้โห ก็เยอะทุกคัน จอดอีกหลายนาทีนะครับ เสียงประกาศนี่ แทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ จริงๆน่าจะมีลำโพง ออกมาข้างนอก หลังคาสักนิดนะ โอ้ น่าจะเยอะจริงนะ วันนี้พ่วงนอนแอร์สามคันเลยนะครับ อืม แดงผู้โดยสารเยอะจริงๆนะวันนี้ อ่า จะได้เวลาออกนะครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่ ถ้ามีเวลาจอดห้านาทีนะครับ เพชรบุรีนะ อาจจะเมื่อสักครู่นี้ เข้าก่อนประมาณห้านาทีนะ ก็จอดสิบนาทีพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกแล้ว ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัตร สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนะ เพชรบุรี ยี่สิบนาฬิกายี่สิบ อ่า แล้วก็ ไปทางยะลานะครับ วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ นี่ คนเยอะจริงนะครับ พ่วงนอนแอร์มาสามคันเลย อ่า ชะอำนะครับ เป็นสถานีต่อไปนะ อ่า มาเร็วอีกแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสอง รถด่วนที่แปดสามนะครับ โอ้สิบนาทีเลยนะ <laughs> โอ้วันนี้น่าจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะ เอ๊ะก่อนเข้าราชบุรีนี่ เห็นออกจากบ้านโป่งนี้ช้าสิบเอ็ดเลยนะครับ เนี่ยครับมีเวลาจอดที่ราชบุรีอีกสิบนาทีนะ โอ้โหเลย จอดยาวเลยคราวนี้ ห้าสองสี่ห้าทำขบวนนะครับ กรุงเทพอภิวัตตังนะครับ โอ้โห เอ๊หรือว่าประชาชนจะไปไหว้ พระบรมศพของพันปีหลวงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ช่วงนี้ถึงเดินทางกันเยอะแยะเลยนะ อ้าวเขาจอดสนิทนะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ โอ้แปดนาที บวกเวลาจอดอีกห้านะครับสิบสามเลยนะครับ รอกันยาวเลยนะครับสิบสามนาทีเลยนะ จอดกันยาวเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหก ที่เพชรบุรีนี่จะให้ สัญญาณนกหวีดประมาณสองนาทีนะ อ่าออกตามเวลานะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ด ต่อไปก็สถานีหัวหินนะ ขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามนี้นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบ เพชรบุรี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสอง อ่าปลายทางสถานีตรังวันพรุ่งนี้นะครับ แปดนาฬิกาสิบห้านะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศ อ่าดูรถไฟกันที่สถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ ถ่ายแบบจริงจังได้หลายขบวนหน่อยนะ ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้นะครับผมต้องขับรถขับรถนะครับเดินทางกลับบ้านอีกประมาณหกสิบกิโลนะครับ อ่าก็เลยเอาไว้แค่รถด่วนแปดสิบสามพอนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ จากสถานีรถไฟเพชรบุรีสวัสดีครับ